โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในคลิปนี้จะมาเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin ในตำนานนะครับผม ก็คือ skin นี้เลยที่มันบอก damage สองระยะหนึ่งนะครับผม skin นี้มันแจกฟรีนะครับทุกคน skin ปลาฉลามสีเหลือง โอเคไปชมในเกมกันเลยดีกว่า
Don't believe Shiro.
ไปครับผม
When it comes
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคมาครับทุกคน ลงวงฟ้าเลยกันสุสาน
ไปตรงนั้น
มันอยู่ไกลไม่น่าจะมีใครตามมา โอเคมันไม่ถึงแล้ว แต่ว่าผมจะลงเครื่องดีดตรงนี้นะครับผม ที่อู่เรือ มันมีเครื่องดีดแล้วเราก็จะดีดไปนะครับ โอเค ไม่มีตัวตามมา แต่มันลงที่ตรงนี้ โอเค ไปครับผม น่าจะถึงนะ หรือว่าไม่ถึง โอเค มันไม่ถึงนะครับผม ก็น่าจะวิ่งไปก็น่าจะได้อยู่ ไม่น่ามีใครตามมาหรอก มันอยู่ไกลเกิน โอเค มีฟาร์มาส ก็ซิปเลยก็เกาะโอเค รีบไปเผื่อมีคนตามมา เราจะแบบช้าไม่ได้ มันต้องมีคนตามมาอยู่แล้วล่ะ จะได้ฟาร์มของฟูๆไง มาที่วงฟ้า เค เอ็ม พี ห้า เราหา เอ็กซ์ เอ็ม แปด กันก่อนนะทุกคน เฮ้ย นี่ไง เอ็กซ์ เอ็ม แปด เจอละ เอาโอเค ได้มาแล้วทุกคน เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin ปลาฉลาม แล้วเหลือแต่ปืนชาร์จ เอาเป็นลูกซองดีหรือเปล่า แต่ฟาร์มไปเรื่อยๆก็น่าจะได้นะทุกคน ที่นี่วงฟ้าเลยแหละ เอาซิปมาผมจะอัพเอ้ย มีคนล่าผมว่ะ มันช่างกล้าล่าผมมันดิ มันอยู่ใกล้ๆด้วยไง โอ้โห มันอยู่คาตูริสดีวา เอ็กซ์ เอ็ม แปด อีกกระบอกแต่ไม่เอา ผมต้องรีบหาปืนชาร์จที่ดีๆกว่านี้ก่อนทุกคน ว่าไม่งั้นผมอาจจะโดนยิงตายก็ได้ แล้วอีก เอ้ย มันมาแล้วว่ะ อุ้ย มันตรงไหนวะ มาแล้วเด้อ ไว้จัด จะดีดมาทุกคน ดิ เฮ้ย มันไม่โดนหัวเลย ไม่เป็นไรก็อัดตัวตายไปดิ โคตรแรงทุกคน บวก damage สอง แถมปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด มัน buff มาใหม่ด้วยไงทุกคน buff บวก damage บวกแม่นยำแล้วก็อะไรไม่รู้นะ จำไม่ได้ละ ฮะ ทำไมมันยังตามมาอยู่ เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวล่าเหรอ หรือยังไงทุกคน งงด้วยนี่ หรือว่ามันมีเพื่อนมัน ไงครับเนี่ย โอ้โห อุ้ยมันมาแล้วว่ะ สองตัว อือหือ เปิดไปอย่างเจ็บ โอ้ เหมือนเสียจังหวะจะ อุ้ย ไม่ตายอีกเหรอเพื่อน อุ้ย อะไรเนี่ย ร่วงไปหนึ่ง ซ้ำมาก่อน
Double kill.
เก็บคิวมา แล้วไอ้ตัวล่ะมันตัวไหนกันแน่เนี่ยทุกคน เฮ้ย เหมือนจะมีตัวมา มันมาเพิ่มหรือเปล่า หรือยังไงเนี่ย เมื่อกี้มีตัวอยู่บนบ้านนะเว้ย ผมขึ้นไปชาร์จเลยแล้วกัน อยู่ไหนวะ เสียง ได้อยู่ชั้นบน โอ้โห แล้วซองควง มาดิเพื่อน ไม่กลัวอยู่แล้ว โอเค ร่วงไป โอ้โห แล้ว เอ็ม พี ห้า ทำไมมันรัวขนาดนี้
Triple kill.
อย่างนี้ต้องเล่นแล้วปะ ไม่เอาแล้วลูกซอง แล้วไอ้ตัวล่ามันยังไม่หายอย่างเนี่ย หรือว่าจะต้องให้ผมไปฆ่าหมดทั้งตี้ หรือยังไงวะ โอเค เรามาเล่น เอ็ม พี ห้า กันอย่างนี้แหละ ตัวล่ามันไม่หายสักทีวะ งงจัด เอ้ย มันชุบวงนี่ว่า ต้องรีบไปอีกครับแบบนี้ มันชุบเพื่อน มันชุบวง ต้องรีบ ต้องรีบ อย่าเพิ่งชุบเสร็จนะ เอ้ย ใกล้เสร็จแล้ว โอเค อุ้ย ไม่ทัน โอ้ยเนาะ ไปไหนเพื่อน โดนไป โคตรรัว อุ้ย เอ้า เฮ้ย นึกว่ามีคนลัด มันกดนอนนี่ว่าเรียบร้อย
Quadra kill.
ตัวนั้นอยู่ไหน เมื่อกี้มันยิง เพื่อนมันหรือเปล่า ตรงไหน อ๋อ นั่นไง โอ้โห ไม่โดนหัวแต่โคตรแรงทุกคนดูดิ โอ้โหปืนอย่างแรงอย่างรู้ว่า
Dominating.
โกงเลย ถึงไม่มีอัตราการยิงแต่มันโคตรแรงนะ ไอ้เกมแปดมันอัพ เอ้ย มันบัฟมาใหม่ด้วย เออ ตอนนี้มันเหรียญผมจะเยอะจัด โอเค ซื้อมาให้หมดทั้งล็อกสกิล เอาซิปอัพปืนมาด้วย โอเค เอาแค่นี้ก็พอละ เงินหมดแล้ว มันซื้อไม่ได้วะ โดนฮิว ทำไมมันซื้อไม่ได้วะ อุ้ย มีตัว เอ้ย มันไม่โดนหัว อุ้ย แล้วโดนหัวสองเมตร มันไม่ตาย พี่ก็ถึกเกินนะพี่อะ เมื่อกี้โดนหัวสองเมตร นัดละห้าสิบกว่า โคตรถึกอะ เดี๋ยวผมจะอ้อมไปยิงกับเขานะ เฮ้ย แล้วมันอยู่หลังเสาว่ะ ผมต้องเข้าวงด้วย ตอนนี้วงกดดันผมจัดเลย ผมจะเล่นนอกวงไม่ได้ เดี๋ยวผมตาย ไปไหนแล้ววะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่เจอก็ขอเข้าวงก่อนแล้วกันนะ อุ้ย มันเปิดมา น่าจะอยู่บนสะพานแน่เลย บนสะพานนี่แหละ ยินนะเพื่อนนะ ขอขึ้นไปก่อนนะ ค่อยยิงกัน อย่าเพิ่งยิงกันเด้อ ไหนวะ อ๋อ นั่นไง โอ้ย แล้วปืนโคตรแรงอ่ะ โอเค ร่วงไป เฮ้ย แล้ว เอ็ก เอ็ม แปด ดีจัด ถึงไม่มีอัตราการยิงแต่มันโคตรแรงอ่ะ skin นี้ ไม่ธรรมดาเว้ยทุกคน ลองไปเล่นดูนะ ถ้าใครมี มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ มันแจกฟรีนะ skin นี้ ถ้าใครเล่นไม่ทันก็ไม่ได้ แค่นั้นแหละ
Unstoppable!
โอเคได้หก kill แล้วว่า ในตัวนี้มีซองยาอัพสาม ผมไม่เล่นนะ เอ็ม พี ห้า นี่แหละ เอ็ม พี ห้า อัพสาม เฮ้ย แล้วมีคนยิง มันยิงอีกไหนวะ อ๋อ มันเจอละ โอ้โห แล้วยิงกันเยอะเกิน โอ้โห ไม่รู้ดิ ยิงฟรี เอาดาวเฉย โอ้โห ดูดิทุกคน โอ้โห เพื่อน อุ้ย เกินไปพี่ เยอะเกิน
Team Wipeout.
เอ้าแล้วโดน เฮ้ย โอ้โห ผมนึกว่าผมตายแล้วเนี่ย จริงๆนะสุดท้ายมันยิงโดนได้ไงอ่ะ เขาน่าจะเลือดน้อยจัดนะ ดูดิคิวผมได้เก้าเลย หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ยิงสี่ตัว โคตรเวอร์
Killing spree!
สิบคิวเลยว่ะ ลาดมาด้วย โอ้โห ที่เดียวแล้วได้คิวเยอะจัด กี้มันมีตัวยิงอยู่ แต่ผมไม่รู้อ่ะ มันไม่เข้ามาหาผม ผมก็ไม่ได้ยิงกับมันอ่ะ ก็ขอเข้าวงก่อนเลยกันได้ ไม่มีว่ะ ไม่เห็น และเมื่อกี้แบบโคตรงงอ่ะ ยิงโดน ยิงตายได้ไง ซ้ายมือ โอ้โห อยู่ตรงตู้อ่ะ มีกี่ตัววะ ตัวเดียวหรือเปล่า แต่ผมไม่โซนอ่ะ ขอเข้าวงก่อนนะ เหมือนจะไม่ไหวกับวงจริง โอ้มาดิเพื่อน สองตัวนะ โดนหัวไปตัวนี้ ไม่ไหวกับวงจริง วงมันตัดเลือด อุ้ย แล้วผมโดนกดจากนอกวงไง ตามจริงในวงต้องกดนอกวง แต่อันนี้นอกวงกดในวง จะบ้าตาย เอ้ย มีเสียงใกล้ๆเลย เอา อุ้ย เย็นดิ โอเคร่วงไปหนึ่งอุ้ยอีกตัวมันมีลูกซอง โอเคมาดิไว้กับ เอ็ม พี ห้า มาดิ นะเขาไม่เขาไม่เข้าผมเข้าเอง
Team Wipeout.
โอเคหมดตี้ครับผมเก็บมาอีกสองคิวด้วย เอ็ม พี ห้า และ เอ็ม พี ห้า โคตรโกงอ่ะโคตรแรงโคตรรัว มันไม่แรงทุกคนแต่มันรัวจัดเลย อย่างโกงอ่ะ ขวามือก็มีมันยิงผม ยิงจากไหนวะ มันยิงจากไหนเนี่ย อุ้ย มันยิงอีกแล้ว ยินได้ไหมเพื่อนขอเข้าวงก่อนมันเล่นยาก เห็นใจกันด้วยเราอยู่นอกวงเหมือนกัน ดูซิปจะมาทำอะไรทิ้งไปหมดแล้วกัน ทิ้งให้หมดเลย ตอนนี้เหรียญอย่างเยอะ สองพันห้า เหลือเก้าคนว่ะ เหลือแค่เก้าคน นี่ไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องหากระสุน เอส เอ็ม จี ก่อนนะ ตอนนี้เหมือนจะไม่มีกระสุน เอส เอ็ม จี เลย อุ้ย อุ้ย แล้วเอาหมดเลยไง เอ๊ะ ผมไม่ได้เอาเข็มชุบนี่ โอเค ทิ้งอะไรไม่รู้ เอาเข็มชุบมาก่อน รีบเข้าวงแล้วว่า ตัววาร์ปใช้ได้ปะ ไม่ใช้ดีกว่าทุกคน เปลือง ดัดเข้าไปก็ได้ มันมีตัวยิงกันอยู่ข้างบนนะ ผมจะปล่อยให้เขายิงกันไป เหมือนตอนนี้วงมันหนีผมจัดเลยอ่ะ ไม่ให้ผมเขาวงดีๆเลยเพื่อน อ้าว ข้างหน้า ตัว airdrop อุ้ย แล้วเมื่อมันยิงกับใครวะ อยู่ใครไม่รู้ แต่ผมโดนยิงมา มันกี่ตัววะเนี่ย แล้วมาดันผมมา อุ้ย โดนหัว โอเค ตีโซเนียไปเพื่อน โอเค เรียบร้อยนะตัวนี้ อยู่ดีก็มาดันผมเฉย แล้ววงหนีจัดดูดิทุกคน วงมันเคลื่อนหนีไปโคตรไกล อุ้ย ด้านหลัง ไม่รู้ ขอไปก่อน โอเค น่าจะรอด อะ ตายกัน โอ้โห ชุบทันปะ เฮ้ย มันมีเลือดไหลด้วย มันเอาลาฟาเอลมา โอเค ถ้าทันด้วยไง อือหือ เมื่อจะหนี แต่หนีไม่ทัน เอ้ย เหลือห้าคน ผมโดนสี่หนึ่งอีกปะเนี่ย โอ้โห ผมว่าน่าจะใช่ปะ มันไม่ยิงกันแบบนี้ อือหือ เพื่อนอุ้ยไม่โดนหัวเลยอ่ะอะไรวะ ยิงแล้วไม่โดนหัวสักที อุ้ยแล้วระเบิดโยนไม่ไป อุ้ย มันใช้ปืนอะไรวะเจาะไปเกินเพื่อน โคตรเยอะตัว warp warp ได้ปะ โอ้มัน warp ขึ้นไม่ได้ทุกคนดูดิ โอ้ย ไม่รู้ขอ warp เข้าไปอุ้ยมันมาละ อุ้ยแล้วมันลุมผมวะ โอเคติดโซเนียอุ้ย มันลุมผมจริงอือหือ ผมโดนผมโดนกด แล้วเลือดผมเหลือน้อยจัด อ่ะอ่ะไอ้บอโอ้โหเรียบร้อยผมตาย แล้วผมโดนแบบนี้อีกแล้วว่ะเฮ้ยแบบโดนลุมแล้วก็ตายได้ที่แต่ได้แต่ที่สองอ่ะ ที่หนึ่งไม่เคยได้เลย โอ้ยแล้วบวกเยอะอยู่หกสิบสองเลยว่ะ ได้ที่สิบสามคิวนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด สกินนี้โคตรแรงเลยผมบอกแค่นี้มันบัฟมาใหม่ด้วย